โอเคนะฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง Mr. เซียง Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมมีเงินทุนอยู่ที่ 98 บาทนะฮะจะมาปั่นแปะนะฮะเดี๋ยวเราจะลงทุนไปเลยนะครับสิซื้อ100ก็ซื้อไม่ได้ฮะซื้อได้50 บาทครับผมโสเลยครับ รอบนี้นะฮะเราจะโสชีวิตเลยนะฮะผมจะเล่นไปที่สัก16 ก็พอนะฮะ16นะฮะ14 16 14 16กำลังสวยนะฮะ14 16กำลังสวยนะไม่เสี่ยงมากเนาะ เอา20 20ไม่กล้าครับใจไม่ถึงนะเพื่อนเล่นแบบโสตายนะครับวันนี้ <laughs> เล่นแบบโสตายนะฮะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผม มากครับทุน 98 บาทเราจะได้เท่าไหร่นะฮะผมจะปั้นรอบเดียวนะครับผมจะหมุนรอบเดียวเลยนะฮะให้รู้ๆเห็นๆกันไปเลยนะฮะ ถ้าเว็บจะแตกมันก็แตกนะครับผมถ้าเล่นแล้วไม่แตกมันก็ไม่แตกอยู่ดีนะครับจะเล่นเกมไหนมันก็ไม่แตกนะฮะ12สวยงามครับผมไปต่อที่อีกรอบหนึ่งนะเป็น14 บาทนี่14แล้ว14สวยงามครับผม ไปครับผมเดี๋ยวเราจะไปเริ่มปั่นยงแยงยงแยงกันนะฮะเพื่อนๆ <laughs> มาวันนี้นะปื้นหมุนแรกนะฮะ14 ครั้งมาหลวดมือได้ย่ำได้ก็ได้นี่ยอกรอบที่2มาครับประทัดมาแล้วนะครับผม สวยโอ้ยไม่ต่อตัวเจให้นะฮะ เบิ่ม ไม่มา เบิ่ม มีดอิ่มซิมเบิ่ม มีดจัด วุบ ไม่มาเหรอได้80 สตางค์ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> คุณตั้งเยอะมึงให้กู80 สตางค์ สวยมันต้องแบบนี้10 10 10โอ้โห นิดเดียวนะเพื่อนๆครับโอ้ย22 บาทรางวัลก้อนโตพะวะ พ่ออยากให้ วุบ1 4 K สวยอีแหมมโอ้คิวคิวคิวพูดผิดนะครับ สวยต่อไม่ต่อนะฮะไม่ต่อเอาไหมเอาไหม บึ้มสวย ไม่มา ไม่มาเหรอไม่มาเหรอประทัด สวยจังหวะนี้ต้องแบบนี้เค นิดเดียวครับเพื่อนมา ได้ทุนแล้วนะไม่ซีเรียสแล้วนะครับ ถ้าไม่ได้รอบนี้เดี๋ยวปั่นใหม่ <laughs> แต่ได้ทุนแล้วก็ สบายครับไปเรื่อยๆครับเคไม่เควะ บึ้ม ซองแดงมาดีรอบนี้อะไรต่อเคสวยอุ้ยวายต่อตัวคิวเต็มเต็มจังหวะนี้เต็มจังหวะนี้เต็ม150ไปดิจังหวะนี้มันก็สวยงามครับผม150อุ้ย190นุ่นว้า ก็ลองเบิง อย่าดูถูกเงิน98อู้ฉาบมา อย่าดูถูกเงิน98 บาทผมนะฮะอย่าคุณจะป่วยเอานะฮะบวกมาที่500แล้วนะฮะโอเคเบิร์ด สวยงามครับตามระเบียบครับ บวกมา500กว่าบาทนะฮะปั่นครั้งเดียวพอนะครับจบครับแค่นี้พอนะฮะอย่าไปเรื้อรังนะฮะอย่าโลภมากนะครับได้500เราเอานะฮะ ใจอยากปั่นอีกเลยใจอยากไปต่อยุสัก เปิดอีก10บ่ไม่เอาดีกว่านะเพื่อนๆไม่เป็นไรครับเอาแค่นี้พอนะฮะได้คลิปแล้ว <laughs> สวัสดีครับผม